เอาไล่เอาไล่
ยังเนาะ อ่ะ
โอ้ย นับเงินเศร้ากำลังแล้ว
เอียงก่อ
นับไปเศร้ากำลังแล้ว
เอาอีจูดเมื่อไหร่นี่
พูดแล้วกลับเมื่อพูดแล้ว
เอาพยวือคือพยวือโทรมาเมื่อนี้คือว่าเดี๋ยวมาจูดทางพี่เพิ่นบ่ ของเราเนี่ยเราเลยไปจูดทางพี่มานะเราว่า แม่นอยู่บ่
โอ้ยก็ว่าไปจังซั่นล่ะ อยู่ทั้งพี่ใส่
เดี๋ยวเราจะว่าจูดทางไทยพี่ไหม
บอดเพิ่นว่า มาทางจุดอัน
โอ้ ทางจูดได้ซื้อเนี่ย
เออเว้าเว้าอันออกคลิปอ่ะนะ
โอ้
เพิ่นก็เลยเว้าเอาจาก
ว่ามัน ว่ามันมีสนามสนอก
บ่
มันเป็นทางเข้าเนาะ
เอาเรดาร์ส่งกับเรดาร์วือเปียงมันมาหัวหน้าวางที่
เออ
มาจับ
สวัสดีครับที่สาว แรก นะครับเดี๋ยวยับเข้ามาจะน้อย
มาแล้วโอ้หนังกลางแปลงครับ
บรรยากาศ
มีหอนหนังกลางแปลงหลังเวที โอ้
แสดงที่ลาน
สัมผัสยังเนาะมันในทางนี้
นะครับลานพระเครื่องพัทยาเหนือสายสามครับกับแฟนๆพญาครับไปเมืองแหวนกำลังใจกันครับเมื่อนี้ผมยืนอยู่นี่แหละครับนี่พี่คำมอดพรคุณเดชครับนี่
สวัสดีครับ
ศิลโอ้เราหัวไม่รอตัวเลยเนาะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เราหัวมาไหม
ก็เรานั่งหลับเด้นั่งหลับเขาก็เราเอาเราเอาละ <laughs> ตื่นขึ้นมาใหม่อหย่างกันเนาะวะ
เออ
อ่าบ่เป็นหยัง
โอ้เหลี่ยมหยาบหยาบเหลี่ยมหยาบหยาบ
ยังยาวได้
ครับ มื้อนี้นะครับเฮาสิพูดคุยหลังจากประเด็นที่นะครับประเด็นที่พี่น้องได้เห็นผ่านสื่อโซเชียลครับหลายๆเพราะว่าหลายๆหลายๆทางนะครับ แล้วนะครับแต่ละปีแต่ละใกล้ใกล้สิจบเทอมมันก็จะมีศิลปินที่เก่าไปใหม่มาโยกย้ายเป็นเรื่องธรรมดาของวัฏจักร
ครับ
ของวงการหมอลำ แล้วมันก็อาจจะมีศิลปินนะครับที่ ทำตามสัญญาที่ถูกต้องตามทุกสิ่งทุกอย่างหรือศิลปินที่แบบว่า พี่น้องเห็นอันนะครับหรือทำงานปกตินะครับในมุมมองของ พี่คำมอด พรคุณเดช นะครับหลังจากได้พูดคุยคือนะครับเรื่องสัญญากับสาวน้อยแพงบอกตรงๆว่าตอนนี้ยังไม่เซ็นแต่ว่าสัญญาใจกันแล้วว่าอีกจะน้อยก็สิได้เซ็นอันนี้ก็พูดตรงๆนะครับแต่ว่าคือซ้ำเส้นแล้วแต่ว่าบ่ทันได้เซ็น นะครับแต่ว่าจาเขาเราวาจาก็คือพูดแล้ว นะครับผมก็เลยว่าเดี๋ยวจบเทอมนี้ค่อยจะเซ็นคือจบมันในยิบเก่าเนี่ยหรือก้อนในยิบเก่าเนี่ยเพราะว่าตันตอนบอกกันก็คือเซ็นเรียบร้อยแต่เซ็นไม่เซ็นตรงนั้นคือเรื่องทีหลัง
ครับ
นะครับแต่ว่าสัญญา สิ่งสัญญาใจสิ่งที่เราคุยกันนะครับ วันนั้นกับวันนี้ไอ้มาสัมผัสสาวน้อยแพงได้จักเดือนแล้วครับ
ตอนนี้รู้สึกจะเข้าเดือนที่สามกว่าน่าจะสามกว่าเนาะ
ฮอดสามเดือนแล้วบ่
สามเดือนสามเดือนกว่าหรือสี่เดือนนะผมจำบ่ได้แล้ว <laughs> ก็ถือว่าเร็วเติบอะนะครับ เพราะว่าถ้าถามผมว่าอ่าช่วงที่ผมมาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยมีความรู้สึกจั่งใดผมก็มีความรู้สึกว่าหนึ่งผมอบอุ่นสองผมมีเพื่อนๆอ่าทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับรุ่นพี่รุ่นน้องซุผู้ซุคนแม้กระทั่งทุกแผนกงาน
ครับ
ทุกคนน่ารักทำงานกันแบบว่าอ่าต่างคนต่างมีหน้าที่รับผิดชอบ คืองานใครงานมันไปหน้าที่รับผิดชอบใครมันไป ศิลปินก็ส่วนศิลปินมีหน้าที่ให้ความบันเทิงพี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับ ผมเองถึงแม้ว่าผมจะอ่ามีมาในช่วงเวลาที่สั้นๆ แต่ผมก็ได้เรียนรู้หลาย ๆ อย่าง เรียนรู้หลาย ๆ อย่างกับอ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงบอสโจ ซ้อนุชซึ่งเพิ่นบ่เพียงแต่แค่บริหารในส่วนของอ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเท่านั้น เพิ่นยังให้ให้ที่นาให้ที่นากับศิลปินได้ทำมาหากินก็คือเกี่ยวกับอ่าช่อง YouTube
อื
นะฮะช่อง YouTube คือ
มโซเชียลเนาะ YouTube เพจ
ครับ ตรงนั้นอ่า YouTube และเพจก็พยายามลง ถึงแม้ว่าผมผมบ่เก่งในโลกโลกโซเชียลปานใดแต่ผมก็พยายามเรียนรู้นะฮะมันมันก็เลยเฮ็ดให้ผมมีความรู้สึกว่า ผมอยู่ตรงนี้ผมก็อบ
เอา
อบอุ่นแล้วนะ
แล้วไอ้ายก็มีตัวตนขึ้นมาเลยเด้
ครับ
เออแล้วพี่คำมอดทุกวันนี้ครับภายใต้ของนะครับ YouTube คำมอดลำเพลิน Official แป๊บเดียวคนติดตาม ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้เกือบจะห้าหมื่นเกือบห้าหมื่นคน
ป้าเกือบหาหมื่นคน
โอ้ เร็วอยู่
ภายในระยะ
เพจ
ภายในระยะ
คำมอดลำเพลิน Official อีก
เดือนกว่าๆเดือนกว่าๆยังยังเดือนบ่หลายส่ำเดะครับ
ครับ
ก็ผมก็ถ่ายตามความถนัดเจ้าของ
อืมอืม
จักมื้อนี้ผมผมก็ไป มันผ่านมาพอดีผมแวะหาอ่าพรรคพวกที่เขาล้มตึกรื้อตึกอยู่พัทยา เอ๊ยบ่แม่นติล่ะอ่าชลบุรีครับ ผมก็แวะไปหยอกไปล้อเพิ่นเล่นไปเซอร์ไพรส์เล่น เพื่อทำคลิปทำหยังมาให้พี่น้องได้เบิ่งมันก็แฝงไว้ด้วยอันตรายเนาะล้มตึกเนาะ
อืม
แต่ผมก็พยายามบอกพี่น้องว่าอย่าดราม่าผมเด้อเพราะว่าการที่เข้าไปในในสถานที่แบบเนี้ยมันอันตรายต้องมีหมวกต้องมีรองเท้าที่อ่าตามแม่นใช้งานก่อสร้างแต่ว่าผมหั้นไป
คือใส่งานก่อสร้างนั่นล่ะว่าง่ายซะ
ผมบ่ได้มีหยังจักอย่าง
อืม
ก็ย้านดราม่าก็พ้องกัน แต่ว่าก็อยากจะถ่ายถ่ายมาให้พี่น้องได้เบิ่งผมก็ไปขยับแมคโครหยอกลูกพี่อยู่หั้นก็ก็เป็นอีกมิติหนึ่งที่คือมันความถนัดผมอะผมก็อยากเอาอะไรที่มันเป็นตัวตนของตัวเองออกมาให้พี่น้องได้ได้ดูได้ชมนะครับ
อืม
อีกอย่างหนึ่งในช่วงพักวงนี่ผมยังคิดอยู่เดะบอสว่าผมจะไปถ่ายอิหยัง
อ่า
ผมก็ว่าจะเข้าโคกเข้าป่าเข้าทุ่งเข้าท่าไปหาซื้อแนวมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไป
โอ้ย แนวเห็ดเลยนั่นแหละถูกต้องเลย
แม่นพี่น้องเพิ่นยัง
ครับ
เข้าทาง
มัก
ครับ
แม่นครับ
หา
แนวถนัดเจ้าของเนาะ
อ่าหาปูหาปลามาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ
อืม
สู่พี่สู่น้องเบิ่งไป พอเพิ่นสิบ่เหงา
ครับในฐานะที่พี่คำมอดนะครับ ยืนอยู่วงการบนเวทีหมอลำจักปีครับ
อ่าตั้งแต่ผมเข้าวงการมาครับ
ครับ
รวมทั้งหมดเลยเนาะ
รวมทั้งหมดเลยครับ
ประมาณ โอ้มันเกือบสามสิบปีแล้วมั้งครับ
เกือบสามสิบปี
สามสิบปีที่รวมๆทั้งตั้งแต่เริ่มประกวดมาเลยล่ะอ่าถือถือว่าเข้าวงการแล้วล่ะ
อันนี้ถามในมุมมองนะครับของศิลปินรุ่นใหญ่รุ่นเดอะก็ว่าได้นะครับ
ครับ ครับ
อันนี้ ถามตรงๆถามจริงๆไม่ได้เกี่ยวกับใครทั้งสิ้นและพี่น้องไม่ต้องปรับบ่ต้องไปยึกยัก
ครับ
ว่าผู้นั้นผู้นี้อันนี้อันนั้นผมจะถามในฐานะที่เราคือผู้บริหารเราคือหัวหน้าแล้วก็ลูกทีมแต่ละปีมันก็ย่อมมีอยู่แล้วใช่แล้วก็ที่ผ่านมามันก็มีแล้วก็วงอื่นมันก็มี
ครับ
ในมุมมองของพี่คำมอดมองว่าศิลปินยังไม่หมดสัญญา บางคนฉีกสัญญาบางคนหยุดไปบางคนเนี่ยเราพี่คำมอดบอกมองว่าหรือบางคนหยุดจากวงนี้ไปขึ้นวงนี้ พี่คำมอดมองว่าในความถูกต้องนี่มันถูกต้องบ่หรือพี่คำมอดมองอะไรยังไงแบบไหน
ถ้าถ้าถามว่า
หรือไม่หมดสัญญาเซ็นสามปีสี่ปีห้าปีหกปีไม่สุดไม่สิ้นสุดไม่หมดสัญญา
คือถ้าถ้าถามว่าความถูกต้อง
หรือตนห้านยังเสีย
มันมันก็บ่ถูกต้อง แม่นบ่ครับถ้าถามผมว่าถูกต้องไหมมันก็ไม่ถูกต้องเพราะว่าสัญญาเนี่ยผมเคยเซ็นอยู่กับบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์ในห้างทวีชัยเนี่ย ผมผมก็บ่เคยฉีกสัญญากับแก ก็คือก็อยู่มาเรื่อยๆจนหมดสัญญาพอหมดสัญญาแล้วผมก็บ่ได้ต่อแต่ผมก็ยังคงอยู่
อืม
อยู่เพราะเพราะว่า
ขนาดเบิร์ดเราก็ยังใส่เข้ามายังอยู่คือเก่าเนาะซ้ำเนียนอยู่คือเก่า
แม่นครับยังอยู่กับท็อปไลน์ทุกวันนี้ผมยังรักและศรัทธาแล้วก็ถือว่าผมก็ยังอยู่นะแต่เพียงแค่ว่า
เออ นั่นแหละ โอ้เนี่ย
ณปัจจุบันนี้ผมมาอยู่นำบอสผมก็ต้อง ต้องอยู่ในในความดูแลของของบอสถือว่าบอสคือเป็นผู้ ให้ ให้ทุกอย่างกับศิลปินทุกๆท่านแต่ว่าในเรื่องสัญญาเนี่ย คือยังไม่หมดแล้วฉีกสัญญาหรืออะไรอันนั้นมันมันผมมองว่ามันอยู่กับเหตุผลของศิลปินหรือเปล่ามันมันต้องคุยกันเนาะมันต้องคุยกันในส่วนนั้นผมถือว่าต้องคุยกัน
ครับ
แต่ว่าถ้าถ้าเป็นผมน่ะผมก็คงจะต้องอยู่ให้มันหมดก่อน
อืม
พอหมดแล้วเราค่อยมาคุยกันว่าอ่ายังไง
ค่อยว่ากัน
ถึงผมไม่ต่อผมจะอยู่ต่อมันก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะเพราะผม
อืม อืม
ผมมองเลยว่าผมอายุป่านนี้แล้วเนี่ยไม่รู้ผมจะดิ้นไปไหน
อืม
อืม
บ่รู้จะไปไส เพราะว่า บ้านจั่งบ้านเก่าจั่งเสียงอีสานจั่งซี้ ถึงผมกลับไปผมก็อยู่ในวงจรเดิมๆก็ก็เหมือนกันกับอยู่ที่นี่ก็คือทำงานก็ให้ความบันเทิงแฟนเพลงแฟนคลับ ทั่วไปเหมือนกัน แล้วอายุเราป่านนี้แล้วเนี่ยผมก็คิดว่าผมคงจะอยู่ตรงนี้ ถ้าหยุดผมก็ต้องหยุดตรงนี้ผมก็คงจะไม่ไปไหน อ่าอีกอย่างหนึ่ง ตอนอยู่เสียงอีสานเนี่ยผมก็เคยเว้าจั่งซี้ล่ะว่าผมออกจากแม่ไปผมสิไปบ่ไปอยู่ไส แต่ อนาคตข้างหน้าเรามองไม่เห็นจริงๆ พอมันมาถึงเวลานั้นแล้วเราไม่รู้เราเจออะไรต่ออะไรบ้าง
ครับ อืม
มันว่ากันบ่ได้ตรงนั้น แต่ว่า อ่า ผมก็ตั้งใจอีหลีว่าผมสิไป บ่ไปอยู่ไส
แต่ว่าไม่มีสัญญา
ไม่มีสัญญา ครับ
อ่ากับแม่อยู่อยู่กับอยู่บนเวทีกับแม่กี่ปีนะ
อยู่บนเวทีกับแม่ สิบเก้า ปี
อ่าสิบเก้าปี
แล้วผมบ่เคยมีมื้อใดที่ผมจะเบี้ยวงานแม่ ใน สิบเก้า ปี คือผมต้องมาทุกวันไม่ขาด
ไม่ได้ขาดงานสักงาน ผมจับมือเลยครับไอ้
ครับ ผมบ่เคยขาด
นี่คือ ศิลปินที่มีความรับผิดชอบ
เป็นตัวอย่าง
ครับ นี่คือแล้วก็เป็นศิลปินตัวอย่างสำหรับน้องๆกับวงการนี่แหละครับ อย่าคิดเป็นเป็นเรื่องเล่น อันนี้เราไม่ได้เจาะจงว่าใคร แล้วก็ฟ้ามร่วมไปถึงศิลปินทุกๆคณะแหละครับ บางคนโยนต้นโยนเต้นเอ็นตามไปวงนั้นวงนี้อันนั้นอันนี้ เข้าใจอยู่ว่าต่างเหตุผลแต่ละผลบางคนอันนี้แต่ว่าด้วยความเป็นจริงแล้ว ผมมองว่ามันก็ไม่ถูกต้องไหมมันมันบ่ถูกต้องแล้วมันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีกับวงการอ่าแล้วยิ่งในพี่คำว่าพูดแบบนี้มันเป็นอะไรที่ที่สุดยอดมาก มันเป็นอะไรที่เป็นตัวอย่าง เป็นศิลปินตัวอย่างให้กับน้องๆอ่าถามพี่คำมอดยังยืนยันที่จะปักหลักกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือเปล่าปีที่จะถึงฤดูกาลที่จะมานี้
ผมยืนยันว่าผมต้องปักหลักที่นี่ ส่วนหนึ่ง อันดับที่หนึ่งเลยคือเรื่องบุญคุณ ผมจะเป็นคนบ่เนรคุณคนนะครับ ถ้าใครที่ยื่นมือเข้ามาช่วยผมในช่วงที่ผมลำบากเนี่ย ผมจะไปทิ้งเขาได้ยังไงในวันข้างหน้า ผมบอกเลยว่าผมจะปักอยู่นี่ แม้ว่าการแสดงผมเนี่ย มันจะหมดไฟไปหรืออะไรก็แล้วแต่นะ การแสดงเพราะมันมีคนรุ่นใหม่ขึ้นมา คนรุ่นเก่ามันก็จะต้องหมดไปตามกาลเวลา
อืม
ผมก็ยังบอกว่า ผมทำอะไรได้ผมก็จะทำเท่าที่ผมมีเรี่ยวแรงที่จะทำ เพราะว่าอายุมันก็ห้าสิบกว่าแล้วนี่ผมก็ไม่รู้ว่า แล้วอีกอย่างหนึ่งคือคำว่าศิลปินเนี่ย ไม่มีใครจะอยู่ยั้งยืนยงครับ อ่า ไม่มีใครอยู่ยั้งยืนยง
อืม
วันหนึ่งก็ต้องหมดไปนะ เป็นบุคลากรเก่าๆไป แล้วก็จะมี อ่า คนรุ่นใหม่ขึ้นมา เพราะว่าผู้บริโภคไม่ใช่คนบริโภคเดิมๆ เขาก็เก่าไปแก่ไปเหมือนกันกับเรานี่แหละ มันเป็นรุ่นๆไปนะเพราะฉะนั้น
อ่า แต่ว่าสำคัญนี่ได้มีงานทำ
ครับ
ได้มีเวทีให้ยืน
สำคัญคือเราเราต้องมีงานทำ แต่ว่าถ้า
แล้วยิ่งสาวน้อยยังมีงานให้ทำแทบทุกวันก็ว่าได้
ครับ มีงานให้ทำตอบแทบทุกมื้อ ผมก็ยืนหยัดนะครับ เว้าณตรงนี้นะครับ ในช่องของสาวน้อยนี่แหละครับ ว่าผมยังจะต้องทำงานอยู่ที่นี่ ผมบ่วอกแวก คือยืนให้เที่ยง ยืนให้ตรง เดินหน้าต่อไปครับ เพื่อจะพัฒนาองค์กรที่ อ่า มั่นคงต่อไปนะครับ ผมบ่แม่นว่า อ่า หน้ามือหลังมืออิหยังก็แล้วแต่ผม ผมไม่ ไม่โอนเอนตามกระแส แต่กับคุณแม่นกน้อยผมบอกเลย ผมก็ยังเคารพนับถือท่าน
โอ้ยแม่สุดยอดอยู่แล้ว
ผม
ศรัทธาผม
อ่า
<coughs> ส่วนของแม่ก็คือศรัทธานั่นคือน้ำเด้น้ำไหลมาจาก
ครับ
นั่นครับส่งต่อมาให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับถือว่าเราสาวน้อยแม่ก็ดูแลต่อจากคุณแม่
ครับ
นะครับเราก็ศรัทธาแม่ซึ่งเมื่อวานเมื่อก่อนก็บอกกับแม่อยู่นี่หลังไม่ก็บอกกับแม่
ครับ
นะครับว่าเอาตรงๆศรัทธาของคำว่าเสียงอีสานและเข้ามาแม่นกกับพ่อหลอด
ครับ
ครับ ถ้าแม่ไม่เจ๋งจริง แม่ไม่ได้สามารถเป็นองค์ข้าพยพใหญ่ๆแล้วเป็นปูชนีผมยกให้เป็นปูชนียบุคคลของวงการหมอลำคนต้นแบบของวงการหมอลำคนคนวงการหมอลำต้องให้ควรเคารพหรือให้การนับถือ แล้วก็ต้องเชิดชูสำหรับ
ถูกครับ ถูก
คุณแม่นะครับเพราะว่า
เพราะคุณแม่ก็คือ
เสียงอีสานนี่บ่เป็นธรรมดาเด้ครับ ยังไม่มีใครทำได้เหมือนเสียงอีสานผมบอกไว้เลย ถึงสาวน้อยมาถึงทุกวันนี้ มันยุคยุคของคุณแม่นี่มันยิ่งใหญ่มาก
แม่น ครับ
ยิ่งใหญ่และโกอินเตอร์แล้วก็เป็นหมอลำขณะผมไปเมืองแท้ๆผมจำได้ผมอายุประมาณสิบหกสิบเจ็ดปีนี่ผมไปยืนเมืองวงเสียงอีสานนี่เหมือนผมยังตื่นเต้นอ่ะขณะช่วงนั้นเป็นหมอลำใหม่ๆผมเป็นหมอลำเป็นลำเป็นกุมารไปยังนะผมยังตื่นเต้นเหมือนเราไปดูดาราเลย
ครับ แม่นแม่น
เออ